ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ มาเจอกันอีกครั้งเราก็จะมารีวิว ตัวที่มีชื่อว่า บักคีคีเลียน Mbappe นะครับ ร่างร้อยสี่เป็นร่างตัวแรกนะครับ จำไม่ได้ ร่าง ตัว Player of the the Match หรือเปล่านั้น ถ้าจำไม่ผิด หรือ The Month น่าจะ The Month นะ ปีสองพันยี่สิบห้า เพราะตอนนั้นผมก็แลกมาไม่อยู่ ตัวนี้ถือว่า สมัยที่ยังไม่ได้อัพแพทเนี่ยถือว่า โคตรเร็วเลย เป็นลูกรักผมอีกหนึ่งตัวเลย ลูกดื้อมันเยอะนะ ไอตัวเนี้ย คือ Mbappe ทุกร่างแม่งมา คือแม่งดื้อทุกร่างเลย คือฝีเท้า ฝีเท้าดี ร้อยหกหก การยิง ร้อยสี่สิบเจ็ด ส่งบอล ร้อยห้า เลี้ยงบอล ร้อยห้าสาม ตั้งรับ ห้าสิบ สภาพร่างกาย ร้อยเก้า ซึ่งผมยังไม่เทรน สามสิบ นะ จริงๆ ถ้าเทรน สามสิบ เนี่ย มันจะได้เยอะกว่านี้นิดนึง แต่ก็ถือว่าขนาดนี้ก็ถือว่าโหดแหละ เพราะว่าผมย้ายค่าทงค่าเทรนไปทำตัวโน้นหลายตัวอยู่ ซึ่งท่าที่ให้มานะครับก็มีเรนโบว์ ซึ่งท่าเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่ามัน มีประโยชน์หรือเปล่านะ สำหรับผมมันก็เอาไว้ใช้ทำท่าที่มันแบบเฟี้ยวๆท่าที่มันแปลกๆได้นะ คือยกลอยแล้วก็ยิงแล้วมันก็จะ ปั่นไซก้อยเข้าไปฟึบ กระโดดแบบ กระโดดจักรยานอากาศไป ก็เอาไว้ ใช้เวลาลงไฮไลท์อะไรพวกนี้นะ ก็มี stat ที่ให้มาก็อีกอันหนึ่งก็ยิงปั่นโค้งนะครับ เหนือชั้นไซก้อย work rate สูงต่ำ แต่เราไปดูกันเลยว่า บักเป้ร่างเนี้ย มันยังโหดอยู่หรือไม่ พลังงานสี่ดาวครึ่งนะครับ ท่า skill ห้าดาวนะครับ เฟี้ยว กดเริ่มกันเลยนะครับ มาแล้วนะครับ ฟูฝั่งนู้น ร้อยสาม ร้อยหนึ่ง ร้อยสี่ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่า แต่เหมือนว่าฝั่งนู้น โอ วี อาร์ เราจะไม่ค่อยเยอะนะ แต่น่าจะมีแต่ตัวที่เขาแบบ เล่นกันเยอะ เล่นกันเยอะก็คือเล่นแบบ ก็ ไม่เท่าไหร่นะ แต่เราก็ ประมาทไม่ได้ มาครับ เริ่มเขียนเลยแล้วกัน ดาโลจ่ายชาบี จ่ายพลาด จ่ายพลาดอีกแล้ว วันนี้เอา Mbappe ยังไง Mbappe แย่งมาเลยลูก แย่งมาเลยลูก เอากระชากไปไหน โอ้ อะไรอ่ะ เอาเอาเรียบร้อย ดาโล ดาโล ดา ดาโล พยักลาย อือหือ ชไนเดอร์ ลูกเอ้ย อิลบักเป้ไปไหนเนี่ย เอาชิบหายแล้วกู ยังอยู่ แคปเดเวล่า ใจชาบี ชาบี เข้ากลางไปแล้วครับ แต่วันนี้ บักเป้ เป้ไปแล้ว วันนี้เป้ยังไง เป้ดับเบิลทัช เป้ปะหักปั่นด้วยซ้าย เอายังไง อื้อหือ ล้ำหน้าอีก เกือบแล้วนะ เกือบ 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 ไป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  วันนี้เราต้องใจเย็นนะครับ เหมือนเขาจะสมัยกินกล่องมากนี่ไง เอาไม่อยู่อ่ะ เฮ้ย เอาไม่อยู่นะเมื่อกี้ อะไรวะ เดี๋ยวดู ตายงานเข้าแล้ว เฮ้ย เอาดี แล้วคือยิงยัดไปเลยนะครับ ท่านผู้ชม เอาไม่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  นี่ก็เลยกล้าจ่ายเข้ากลางให้เป้ วันนี้ออกข้ามไปก่อน กลับเข้ากลาง บักเป้ หืม ก่อนติดสับ เดี๋ยวนี้ก็สับ สับ สับ สับแล้วไปอย่างเดียว แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วต้องต่อบอลกัน นี่นิโควิลเลียม โอ้โห น่าจะพุ่งไปเลย สับแล้วพุ่งไปเลย เมื่อกี้ โอ้โห จบเวลา ครึ่งแรกพอดีครับ โดนไปหนึ่งประตูนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราแก้เกมได้ครับ อย่างน้อยขอไม่แพ้แล้วกัน เสมอก็ยังดีครับ แต่ถึงมันจะแพ้มันก็ไม่มี ก็ไม่ได้อะไรนะครับ เราต้องตั้งใจเล่นก่อนนะครับ โอเค เข้าบอลกันเร็วจังวะ นี่ครับ ว่าจ่ายไม่ดี ผมจ่ายไม่ดีเองว่ะ อันนี้เขาก็จ่ายไม่ดีเหมือนกัน แต่โอ้ เป้ลง อย่าเพิ่งลงต่ำเพื่อน เฮ้ย อะไร เฮ้ย เงาคอนเทนต์ไหมเนี่ย เอาไป อื้อหือ ไม่น่ากดลูกชิปเลยว่ะ ไม่ทัน ไม่ทัน หมายถึงผมว่าไม่ทัน นิโควิลเลียม อุ้ยหลังดีจังวะ ก็ถือว่าผมเล่นมาจนแรงตึงแล้วนะ ถือว่าตึงเลยแหละ ถือว่า นี่ครับตัดบอลมาได้ครับในวันนี้ ขอสักลูกก็ยังดี โอ้แต่มันไม่มีโอกาสแล้วอะ อย่างน้อยสักลูกก็ยังดี โอ้โห เฮ้ย อะไรวะท่านผู้ชม โอ้โห ก็ อื้อหือ ไม่ได้เฉิดฉายเลยว่ะ มาผมเดี๋ยวเอาอีสตาร์นะครับ ตานี้ ยังอยู่นะครับ ถือว่ายังเฟี้ยวอยู่เลยนะครับ บักเป้เรา ตาที่แล้ว หืม ไม่ได้เฉิดฉายเลย ตานี้แหละ บอกเลย แต่ทีมเขากากนะครับ ก็ไม่รู้ว่า อื้อหือ จะเป็นยังไง ตอนนี้ ดาโล วันนี้เม้มไปหน่อยฟึบเรียบร้อย วันนี้ จ่ายโซกราเตสเอา โดน โดน เอ้า โห จุดโทษปะเนี่ย อะไรวะ ทำไมผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันหลุดเดี่ยวกันปะกันบ่อยมากเลย มาแล้วจริงแล้วครับตอนนี้จ่ายโซกเตสกอเลตกา คืนชาบี้กลับเข้ากลางก่อนตอนนี้มีตัววิ่ง แย่งมาได้ครับ วันนี้ ตอกลองตอกดู อุ๊ย มาพิวแล้วไง Mbappe บักเป้ เฟี้ยวๆเลยนะครับ ก็ยังไวอยู่นะ แต่ว่ารู้สึกว่าตาที่แล้วนมผมจะเล่นไม่ออกเลยนะ ตานี้มันเจอคน คนเล่นไม่ค่อยเก่งไง คนเล่นไม่ค่อยเก่งก็ เราก็ต้องไอ้นี่หน่อย ต้องเวลาสุ่ม สุ่มเจอคนเก่งแล้วเรา นี่ครับ รอให้สุ่มเจอคนเก่งนะครับ มันจะได้ฝึกฝีมือเราไปในตัวด้วย ซึ่งผมก็ไม่ได้เจอไปเล่นกับพวกกิจกรรมบ่อยมากเลย เฮียต่อผิดทางด้วยเฮีย เฮียจ่ายตัวเองด้วยเฮีย เฟี้ยวจัด เฮียดับเบิลทัช เฮียปั่น เรียบร้อยครับ Mbappe ยังเฟี้ยวอยู่นะครับ เนี่ยร่างเนี่ย ถือว่าเป็นร่างที่ค่อนข้างจะลั่นอยู่เลยนะ ความสูงมันก็ไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับ คือมัน สูงกำลังดีเลยนะครับ คือเป็นอยู่ในช่วงที่แบบ อยู่ใน กำลังเล่นแผ่นนี้ได้พอดี ตอนนี้เป้หลอดส้มแล้วนะครับโซเตสแย่งมาฟึบ นิโควิลเลียมวันนี้คอส อืม ไม่ล้ำนะครับ ไม่ล้ำ ไม่ล้ำเพราะยังไม่ได้เล่นนะเมื่อกี้ วันนี้มาดินี่ โอ้โห อ้าว งานเข้าแล้วครับ งานเข้าเนี่ย โดนเฉยเลย โอ้โห ไม่เป็นไรครับ เรานำอยู่นะครับ ชิวๆครับ บักเป้ ตัวลั่นๆนะครับ สู้ลั่นตัวที่ผมรีวิวไปแต่ก่อนไม่ได้นะครับ แต่ละคลิปนั่นน่ะคือเฟียวทั้งนั้น อุตากินโยอย่างนั้น ดันกรีด พอดีความสูงไม่ค่อยสูงมากไง นี่ครับ แล้วก็นี่ โอ้โห ใช้ซ้ายยิงด้วย เรนโบว์ฟิกมาเมื่อกี้ นี่ ก็ซัด โอ้โห เหมือนจะซ้ายห้าขวาห้านะ แต่ก็ไม่ใช่นะ ยังมีช็อตที่ยิงเหินอยู่ข้างซ้าย ยังมีช็อตที่ แล้วก็กระชากไหม กระชาก กระชากลากถู จังหวะนี้ ยกลอย ซัด ไปครับคอร์ส วันนี้มาดินี่ ได้โขก ได้โขก แต่ยังไม่ผ่านมือนะครับ คาซิยาสนะครับ อ้าว ตอนนี้หลุดงานเข้าแล้วครับ ชาชีทั้งหลาย เรียบร้อย อันนี้คือเรียบร้อยไหม โอ้โห ไม่เรียบร้อย ดิคยา หลวงพ่อ หลวงพ่อดิคยา นี่โซเตส จ่ายให้ Mbappe Mbappe ขึ้นมาก่อน วันนี้กอเลตก้าแย่งมันได้มาแล้ว วันนี้คืนก่อน คือโซเตส วันนี้โซเตสยังแข่งอยู่ คืนให้แคปเดเวล่า ส่งให้โซเตส โซเตส วันนี้แคปเดเวล่าวิ่ง ก็แทง แทงไปแล้วยก โดนเคลียร์ไปก่อน มาดินี่รอรับ ชิวๆครับ เฟี้ยวเลย แต่ตอนนี้เป้หลอดแดงแล้ว เป้วิ่งเยอะจัด ตอนนี้ต้องให้ใครวิ่งแทน แคปเดเวล่าไป วันนี้เป้วิ่งไม่ได้แล้ว แทงไปก่อน พอแทงให้กอเลสกา แต่วันนี้คืนให้นิโควิลเลียม นี่คือหลอดแดงเหมือนกัน งานเข้าหมดแล้ว ยังอยู่ อืม ต่อเข้าไปมึง โอเค ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สี่หนึ่ง เหมือนเล่นกับบอทนะครับ ยิงควรจะไปเล่นคนจริงมากกว่า แต่ฝีมือ ยังไม่กลับมานะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับ Mbappe ร่างนี้ ผมถือว่ามันยังโหดอยู่นะ มันได้เรื่องความสูงที่มันอยู่ในระดับที่ว่ามันยังเล่นอยู่ในแพทนี้ได้อยู่ แล้วก็ เป็นกองหน้าที่ถือว่าเร็ว แล้วก็ความคมเนี่ยผมให้อยู่ในระดับ แปดจุดห้า นะครับ ที่ผมหักไปก็คือเท้าซ้ายมันยังไม่ค่อยคมเท่าไหร่ มันเหมือนซ้ายห้าขวาห้า แต่ว่ามันไม่ได้คมแบบขนาดนั้นน่ะ บางทีมันก็ยิงเหินบ้าง แต่ว่ากองหน้าเนี่ย คือใครที่ไม่ได้แลกในตอนนั้นนะครับ ก็คือถือว่าคุณพลาดมากเลยนะ เป็นกองหน้าที่ครบเครื่องนะครับ ไม่ค่อยลงต่ำ จะบอกว่าไม่ค่อยลงต่ำก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางทีมันก็ลงมาช่วยเกมรับด้วย ในบางครั้งนะ แต่จริงๆ ถ้าสมมุติว่าให้เล่นหน้าเดี่ยวเลยเนี่ย ก็ไม่ลงต่ำ ไม่ค่อยลงต่ำให้เห็น ด้วย work rate ของมันด้วย ก็ใช้ได้ครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ประธานเป้ด้วยนะครับ คลิปหน้ามีตัวไหนเฟี้ยวๆ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ อ๋อ มีมาดินี่ไง ที่ผมเพิ่งแลกมา เดี๋ยวจะลองมา test ดูว่ามันจะโหดสมชื่อไหม แต่เมื่อกี้ได้เล่นไปแล้วแหละ ทุกคนก็เห็นไปแล้วแหละ แต่เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวแบบ ให้แบบเห็นตัวต่อตัวเลย โอเค ก็คลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม บ๊าย